กำนันบอกตำบลบ้านบอกนำข่าวมาบอกผู้ใหญ่บ้านทุกคนว่ารัฐบาลผันเงินมาสู่ตำบลให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนเสียผันเงินมาเป็นรายรา อ้าวว่าไงครับผู้ใหญ่บ้านชิโร่สองกองนั่งลาดน้อยลาดใหญ่หนองไผ่หนองแห่บ้านดอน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 ที่ผมบอกให้เตรียมโครงการสำหรับผันเงินนั้นน่ะเสร็จกันหรือยังถ้าหากว่าเสร็จแล้วก็มาส่งผมถ้าหากว่าสมควรยังไงผมจะได้อนุมัติ ของผมเสร็จแล้วครับ เออเอาละขอบใจขอบใจเดี๋ยวก็จะรู้ว่าของใครบ้างที่จะได้รับการอนุมัติผู้ใหญ่กอยบ้านกลับบอกว่าโจรคุกคามที่ปล้นจีว่าควายของมันงบประมาณซื้อควายซื้อบ้านแจกพวกโจรผู้ร้ายแถมเงินให้โจรพอใจพอใจแจกนะแจกรายเขาคงจะเลิกเป็นโจร นี่ผู้ใหญ่กอยครับผมคิดจะผันเงินไปซื้อไรซื้อนาแจกพวกโจรเลยครับผมเอาแล้วผู้ใหญ่กอยรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นโจรบ้างรู้ครับผมรู้ได้ยังไงหมู่บ้านผมเขาเป็นโจรกันทั้งหมู่บ้านเลยครับผมอ้าวอย่างนั้นก็แสดงว่าผู้ใหญ่กอยเป็นผู้ที่เลี้ยงโจรนะสิไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมโจรมาเลี้ยงผมต่างหากเล่ามันปล้นเสร็จมันก็มาแบ่งให้ผมใช้ครับเอออย่างนั้นก็ดีแล้วนะผมจะได้ให้เงินจำนวนห้าหมื่นเนี่ยให้ผู้ใหญ่กลอยเก็บเอาไว้ถ้าหากว่าใครอยากได้ก็ไปปล้นที่บ้านผู้ใหญ่กลอยก็แล้วกันดีครับเอาอนุมัติ ผู้ใหญ่โดนบ้านต้องบอกดินแห้งเป็นของฝนไม่ลงสักคนปีนี้ปีสวยหวังพึ่งได้รวยก็ยังไม่ prakob ผลชาวบ้านน้ำตาไหลรินดิ้นรนนับวันยากจนเพราะไม่มีฝนทำนาฝนมันไม่ตกเลยหรือไงผู้ใหญ่ดอนครับมันจำท่าจะตกแต่มันก็ไม่ตกมีก็ไม่ก็ต้นไม้แต่มันก็ลอยไปตกที่อื่นซ้ำหมดแล้วที่ขอพันเงินมาสี่หมื่นวันนี้จะเอาไปทำอะไรบ้างจะพันเงินทำเงินจำนวนนี้ไปซื้อเชือกไม้แล้วมาแจกชาวบ้านครับแจกไปทำไมกันแจกให้เขาไปผูกก้อนเมฆล่างไว้นะใครก็น้ำมันไม่ให้ฝนไปตกที่อื่นครับเออนี่หัวสมองเข้าท่าทันสมัยดีนะแต่ระวังนะขอเตือนหน่อยจะเกิดปัญหาโจรมันจะขโมยก้อนเมฆกันนะครับเอ้าอย่างนั้นอนุมัติผู้ใหญ่น้อยบ้านโนนบอกว่าบ้านของตนไม่ต้องการปรารถนา ชาวบ้านราษฎรไม่เคยเดือดร้อนถึงเรื่องฝนเรื่องฟ้าพืชพันธุ์ต้นสมบูรณ์ข้าวปลาหวันจากไปมาสะดวกดีเหลือเกินเอ้าว่าอย่างนั้นผู้ใหญ่น้อยสะดวกสบายทุกอย่างจริงๆเหรอแม่นี่ลีขอให้หมู่บ้านของคุณนั้นมีกี่หลังคาเรือนกันมีบ้านผมหลังเดียวครับฮะแล้วลูกบ้านคนอื่นเตือนเขาไปไหนหมดละคือว่าพวกลูกบ้านของผมน่ะรอการทำเงินจากท่านกำนันบ่ไหวเลยออกจากบ้านกันเมิดทรัพย์สินสมบัติอันใดมันก็เป็นของพวกผู้เดียวและไอ้บ่เดือดร้อนเขา จากทางสภาตำบลก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ ใหญ่ดอนบ้านนั้นบอกว่าต้องของดินแห้งไปกองฝนไม่ลงสักคน ปีนี้ปีสวยหวังพึ่งนายรวยก็ยังไม่ prakob ผล ผลชาวบ้านน้ำตาไหลรินดินร้อนนับวันเพราะมันอยากก็ต้องไม่มีฝนทำนาผลแล้วการพเงินจากท่านกำนันบ่ไหวเลยอดอยากตายกันเมื่อทรัพย์สินสมบัติอันใดไปก็ต้องเป็นของผมผู้เดียวและบ่เดือดร้อนครับอืมจังสันทางสภาตำบลก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ